โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมไปทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จุงกะ เงียนะไม่เอาบองปูเด้อหนาวมากเลยครับผม มาหยุดหยุดมาหยุดหยุดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง สวัสดีทักทาย FC แฟนคลับนันทวันภาพยนตร์ครับผม วันนี้เราอยู่กับหน่วย 559 นะครับ ที่บ้านตะหยวกตำบลทุ่งหลวง อำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง งานนี้มาแปลกหน่อยแล้วกัน วางเสียงกลางด้านในครับผม ปกติจะอยู่ด้านนอกเลย งานนี้ จัดไป ตู้เบสอยู่ด้านนอก เสียงกลางอยู่ด้านในครับผม โอ้สงสารแต่ ทีมงานที่ขึ้นอยู่บนจอนะครับนะ ไปไม่เสร็จดีเลย อากาศข้างบนก็ไม่ต้องพูดถึงครับนี่ผมกำลังจะเดินออกไปพอดีครับฝนมาแล้ว ก็ ช่วงนี้กำลังขึ้นเสียงกลางครับทั้งสองด้านอยู่แล้วก็ป้ายไฟยังไม่เสร็จเลยครับ จะขึ้นจอได้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูครับผม สลิงด้านหลังตาแดง เสร็จเรียบร้อยครับเหลือแต่ด้านหน้าครับกำลังตอกอยู่นะพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมช่วงประมาณใกล้จะ6 โมงเย็นนะฮะที่ผมถ่ายตอนนี้ โชเฟอร์กำลังทำพิธีการครับ ร่ายเวทมนต์ก่อนครับ ก่อนทำการสำแดง เนาะต้องขอเจ้าที่เจ้าทางบอกเจ้าที่เจ้าทาง ก่อนแล้วกันครับผมก่อนที่เราจะทำอะไรเนาะขอ อนุญาตท่านก่อนนะฮะสิ่งลี้ลับที่มันมองไม่เห็นนะเราก็อย่าไป ลบหลู่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับผม คิดว่าบรรยากาศก็น่าจะประมาณนี้แหละ คงจะ ฟ้าไม่เปิดหรอก <laughs> หนาวครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ยูทูบเบอร์มาหลายช่องอยู่ครับ นักพัฒ Channel ก็มา หนังสกราวหรือสกราว V2 นะครับ ของตะลิดก็มานะครับ บองเทพ Channel นะครับก็มา ยืนถ่ายอยู่โน่นครับ ถ่ายรูปอวดสาวๆนะตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายอะไรหรอกครับถ่ายอวดสาวๆอย่างเดียวครับ <laughs> ตอนนี้ทางด้านขุมพลังก็เสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วครับ ต่อสายลำโพงสายแจ็คเรียบร้อยแล้ว ผู้จัดการก็เตรียมฉีดน้ำหอมแล้วครับ เรารู้กัน <laughs> kita gitu lagi kita. เดี๋ยวแกถอยรถออกเดี๋ยวแกขับรถออกไปแกก็ไปฉีดน้ำหอมครับฉีดน้ำหอมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเนาะ นอนได้ไหมคืนนี้ นอนได้ไหมนี่ แจ๋ว วันนี้โซโล่เดียวเนาะ เอาดีเจอ้วนอ๋อพบกับดีเจอ้วนนะครับครับคืนนี้ ดีเจนุนอนครับ <laughs> เจโอ เสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วครับรอแค่เวลานะครับ เหลือเสียงกลางแค่นั้นเองครับพี่น้อง ก็ จะแย่งกันถ่ายอีกแล้วครับผม ไม่ค่อยอยากถ่ายอย่างนี้แหละถ้าผมถ่ายเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นก็มาถ่ายคนนี้ก็มาถ่าย เอา
เนี่ยอยากกินของเผ็ดของนี้เยอะมันจะทายบ่อย
นี่กินอะไรเนาะ
หนอทายเนาะ
<laughs> กระแสไฟก็ PM Power ครับผมวัดป่าเจริญผลโอ้ กำลังเตรียมสถานที่ไร่เวทมนต์ครับ นี่ฮะ ต้องบังลมนิดหนึ่งครับ อ่ะ อ้วนเร็วๆอ้วนเร็วๆ นี่ มาทางนี้ก็มาเจอทางนี้เลย หลบก่อนดีกว่าครับ ถ้าผมไม่ถ่ายแกก็ไม่ถ่ายนะแต่ผมถ่ายทีไรแกก็มาถ่ายทุกทีผมก็ยอมโอ้คนอะไรอย่างนี้หรอ แกเป็นคนขี้อิจฉาผมมากเลยนะ ดูครับจักอะไรตัวอะไรหรอก คือไปไปมามาผมจะถ่ายอะไรแกก็มาถ่าย จนผมไม่มีมุมจะถ่ายแล้วครับตอนนี้ โอ้ลมก็แรงครับพี่น้องเอ้ย นะครับบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมอยากเข้าไปอยู่ในรถคืนแล้วครับตอนนี้ โอ้ เอาเป็นคลิปสั้นๆดีกว่าครับคลิปนี้ไม่ต้องยาวครับผม ก็ งานวันนี้ก็ได้ แปลกแหวกแนวนิดนึงครับตู้เสียงกลางอยู่ด้านในครับตู้เบสอยู่ด้านนอกครับปกติตู้เสียงกลางจะอยู่ด้านนอก ตู้เบสอยู่ด้านใน เอางานนี้ พื้นที่มันแคบนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม แจ๋วพี่น้อง เอาจวดๆครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วครับผม โชเฟอร์ไหวแล้ว โอ้เรื่องนี้นะเรื่องนี้นะ ขออนุญาตไปหลบลมหนาวก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวมาฟังการ sound check ของดีเจอ้วน ตอนนี้ความรอติดเลย เรียนนะเรียนนะอ๋อจุงกะสวัสดีครับ